วันนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับ คลิปของหมอแอมนะคะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นได้ยังไง คุณหมอแอมนะคะเป็นคุณหมออยู่โรงพยาบาลคลินิก BDMS นะคะ ซึ่งท่านมีคลิปเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเนี่ยมากมายหลายคลิปนะคะ และเรานะคะได้ไปเจอคลิปของคุณหมอนะคะ เนื่องจากว่า เมื่อปี 59 เราป่วยนะคะ ป่วยหนักค่ะ จะเรียกว่าหนักไหมไม่หนักเท่าไหร่หรอกนะ เป็นมะเร็งรังไข่ค่ะ ใช้เวลารักษาเกือบเกือบปีนะคะ โดยการคีโมด้วยนะคะ พอหลังจากคีโมเนี่ยบอกเลยว่าร่างกายดาวลงมากอ่อนแอมากๆนะคะ เนื่องจากว่าคีโมเนี่ยไปฆ่ามะเร็งก็จริง แต่มันทำร้ายร่างกายเราทุกส่วนนะคะ เม็ดเลือดขาวอยู่ประมาณ ไม่ถึง 5,000 นะคะ เป็นปี ใครเป็นโรคอะไรเราเป็นด้วย นะคะ คุณเป็นหวัดเราเป็นหวัด คือสรุปเราพร้อมรับโรคทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเม็ดเลือดขาวเราน้อยจากการทำคีโม แต่นะคะ ก่อนที่เราจะมาเจอคลิปหมอแอมเนี่ยบอกเลยว่าเราพยายามหาอาหารเสริมนะคะ ทั้งเช่า งาดำ มากมายสารพัดเดือนหนึ่งหลายพันบาทค่ะ เพื่ออยากจะให้ร่างกายฟื้นตัว แต่ทราบไหมคะว่า แทบจะไม่รู้สึกดีขึ้นเลย นะคะ ไม่รู้ว่าเหตุผลกลใดนะ ไม่รู้จริงๆ แต่พอเราไปเจอคลิปของคุณหมอแอมนะคะ ก็เป็นคลิปแนะนำนะคะ เรื่องง่ายๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ มีอยู่ไม่กี่เรื่องอะค่ะ คือเรื่องกิน เรื่องนอน และก็การออกกำลังกาย คุณหมอส่วนใหญ่คุณหมอจะพูดแค่นั้นนะคะ แต่พูดด้วยภาษาเข้าใจง่ายๆ ไม่ใช่ภาษาหมอ แต่เหมือนเราได้เรียนแพทย์กับท่านเลยเนาะ แล้วพอเราฟังท่านมากๆเข้านะคะ สิ่งหนึ่งที่เรานำมาปฏิบัติ ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิสองสิ่งนะคะ ที่เรานำมาปฏิบัติก็คือ วิธีกินกับนอนนะคะ กินอันดับแรกเลยเรากินอาหารเช้าทุกวัน อาหารเช้ากินอย่างราชาอย่างที่ท่านบอกเลยค่ะ กินเต็มที่กินอิ่ม ซึ่งก่อนที่เราจะป่วยเนี่ย เราเป็นคนไม่กินอาหารเช้าค่ะ กาแฟแก้วเดียวขนมปังชิ้นหนึ่ง หมูปิ้ง 2-3 ไม้นะคะ ใช้ชีวิตแบบนั้นมา แต่พอฟังคุณหมอแอมนะคะ เรากินอาหารเช้าทุกวัน เชื่อไหมครับ แล้วก็ทานอาหารกลางวัน อาหารเย็นแบบที่ท่านแนะนำก็คือพยายามเลือกกิน ไม่กินแป้งตอนเย็น อะไรที่มีน้ำตาลตอนเย็นไม่กินนะคะ แล้วก็เข้านอน แบบที่คุณหมอแนะนำก็คือนอน 4 ทุ่มเตรียมตัวนอนเลยนะคะ เลิกโทรศัพท์ไปไว้ข้างนอกนะคะ ห้องทำให้มืดให้หมด แล้วก็ คือท่านแนะนำด้วยนะคะว่าโทรศัพท์เนี่ยเหมือนผู้กองเบ้งเลยค่ะแนะนำด้วยว่าโทรศัพท์เนี่ย จะต้องไม่จับก่อนนอนอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะคะ ผลลัพธ์นะคะ ทำปฏิบัติอย่างนั้นแค่3 เดือน ร่างกายเราฟื้นตัวขึ้นมากกลับมาแข็งแรงนะคะ แล้วก็กลับมากิน คือสรุปแล้วเนี่ยเรารักษาตัวเองนะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ กินแล้วก็นอนให้ถูกวิธีนะคะกินอาหารให้ครบ5หมู่กินผักผลไม้ให้ครบ5สีนะคะร่างกายดีขึ้น ก็เหมือนที่คุณหมอท่านบอกแหละค่ะร่างกายไม่มีอะไรนะคะมนุษย์ร่างกายไม่มีอะไร ไอ้ที่ว่าเป็นไตเทียมขาเทียมแขนขาเทียมมันไม่ใช่ของจริงนะคะมันไม่สามารถทำงานได้เท่ากับของจริงเพราะฉะนั้นดูแลรักษา สุขภาพร่างกาย